ขอขอบพระทัยและขอบใจ ท่านทั้งหลาย เป็นอย่างยิ่ง ที่มีไมตรีจิต พรั่งพร้อมกัน มาให้พร วันเกิด รวมทั้ง ให้ คำมั่นสัญญา โดยประการต่างๆ ข้าพเจ้าขอ สนองตอบพร และไมตรีจิต ทั้งนั้น ด้วยใจจริงเช่นกัน ท่านทั้งหลาย ในปี ในที่นี้ ผู้อยู่ในตำแหน่ง หน้าที่สำคัญ ทั้งฝ่ายพลเรือน และทหาร ย่อมทราบแก่ใจอยู่ว่า ทั่วกันว่า ความมั่นคงของประเทศชาตินั้น จะเกิด มีขึ้นได้ ก็ด้วย ประชาชน ในชาติ อยู่ดี มีสุข ไม่มีทุกข์ ยากเข็ญ ดังนั้น การได้ การใด ที่ เป็นความทุกข์ เดือดร้อนของประชาชน ทุกคน ทุกฝ่าย จึงต้อง ถือ เป็นหน้าที่ ที่จะต้อง ร่วมมือกัน ปฏิบัติ แก้ไข ให้เต็มกำลัง โดยเฉพาะขณะนี้ ประชาชน กำลังเดือดร้อนลำบากจากน้ำท่วม จึงขอ จึงชอบ ที่ จะร่วมมือ กัน ปัดเป่า แก้ไข ให้ผ่านพ้นไป โดยเร็ว และ จัดทำโครงการ บริหารจัดการ น้ำอย่าง ยั่งยืน อย่างเช่น โครงการต่างๆที่เคยพูดไปนั้น ก็เป็นการ แนะนำ ไม่ให้ สั่งการ แต่ถ้าเป็น ปรึกษากัน แล้ว เห็นว่าเป็นประโยชน์ คุ้มค่า และทำได้ ก็ทำ ข้อสำคัญ จะต้อง ไม่ขัดแย้ง แตกแยกกัน หากจะต้อง ให้กำลังใจ ซึ่ง กันและกัน เพื่อให้งานที่ ทำบรรลุ ผลที่ มีประโยชน์ คือความผาสุกของประชาชน และความ มั่นคง ปลอดภัย ของประเทศชาติ ขออนุญ ขออำนาจ แห่ง คุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงคุ้มครอง รักษาท่าน ให้ปราศจากทุกข์ปราศจากภัย และอำนวยความสุขความเจริญ ให้แก่ท่านทั่วกัน
ศูนย์รวมใจไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ ภูวนาถเหนือหัวไทยทั่วล่า พระดังล่มโพทองของประชา พระเมตตาข้าแผ่นดินถิ่นกันดาร พระเสโทหลั่งไหลไม่ทรงท้อ เพียงแค่ขอให้ลูกไทยในถิ่นฐาน อยู่อย่างดีไม่มีทุกข์สุขทั่วกัน จอมราชันพระปกเกล้าเฝ้าอภิบาล แปดสิบสี่ ชันษามหาราช กราบพระบาทอวยพรชัยให้ไพศาล ขอพระองค์ทรงพระชนยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญไทยทั่วล่าสถาพร ทีคายุโกโหตุมหาราชา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช สาธารณรัฐอินเดีย ขอถวายพระพร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน ศูนย์รวมใจแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมพลังแห่งแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง
ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวังในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแคล้วคลาด
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่ พิงให้เราเสนอ
ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง ใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร
ฉันจะไม่ลืม ที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม